สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีเมถุน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ เปิดไพ่สี่ใบนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับชาวราศีเมถุนนะครับ อัศวินดาบขึ้นมา อัศวินดาบ ไพ่บอกว่าไง ต้องรีบลงมือทำด้วยความตั้งใจ เออ มีอะไรหลายๆอย่างต้องรีบทำนะ อัศวินดาบอีกหนึ่งความหมายก็คือว่ามองเห็นชัดเจนแล้ว รีบลงมือจัดการ ไพ่ดาบมันเป็นไพ่ของเรื่องที่ต้องจัดการ จัดการอย่างรวดเร็วด้วย อัศวินดาบมาพร้อมกับ สามถ้วย เอาละมันมีเรื่องที่ต้องรีบทำ เรื่องที่ต้องไปคุย มีบางคนบางท่านรีบเร่ง รีบร้อน รีบด่วน ไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ สามถ้วย ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน อ่า ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องอะไรไว้วางขอร้องผู้หลักผู้ใหญ่ หัวหน้า เรามีโอกาสที่จะได้รับความช่วยเหลือ ตอนนี้ถ้ารีบ ถ้ารีบจัดกระเช้าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ โอเค ขออะไรคุณก็จะได้ตามที่ขอ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาสามถ้วยคือการได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ โอเคไหมแต่ต้องรีบหน่อยนะ ช่วงนี้เป็นโอกาสทองต้องรีบ อยากได้อะไร อยากจะปรึกษาอะไร อยากจะขอความอำนวยความสะดวกความสบาย หรือขอความช่วยเหลืออุปถัมภ์สิ่งใดกับผู้หลักผู้ใหญ่ ตอนนี้ทำได้รีบรีบทำเลยนะครับ โอกาสของคุณอยู่นะ เก้าถ้วยขึ้นมา แน่นอนล่ะ มีการละทิ้งอะไรบางสิ่งบางอย่าง ละทิ้งโปรเจกต์เก่าๆก็ได้นะ เรื่องเดิมๆ กำลังมุ่งหน้าตั้งตาทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็คือคุณอาจจะไม่สนใจแล้ว อะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเปลี่ยนแนว มันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนวิธี แปดถ้วย แปดถ้วยเพราะไพ่บอกว่าเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเดิน คุณพบเจอกับเส้นทางใหม่ แนวทางใหม่ มีการปรับเปลี่ยน ปรับปรุงเส้นทางความต้องการของตัวเอง ส่วนแปดเหรียญ แปดถ้วยนะ แปดเหรียญด้วย แปดเหรียญคือหัวใจและจิตวิญญาณทำอย่างเต็มที่ แสดงว่าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณมีแนวทางใหม่และคุณกำลังตั้งใจทำกับสิ่งสิ่งนั้น แปดถ้วยก็คือ ไม่เอาแล้วละทิ้งไปต่อไม่ได้อ่ามันมีหลายอย่างที่เราต้องวางไว้เบื้องหลัง ละทิ้งไว้เบื้องหลังไปต่อไม่ได้ ทุ่มเทจริงจังจึงจะมีผลประโยชน์แปดเหรียญ แปดถ้วยมากับแปดเหรียญก็คือเราได้ค้นพบแนวทางใหม่แล้วเราก็เริ่มจริงจังกับแนวทางใหม่ เราเลิกที่จะสนใจบางสิ่งบางอย่างแล้วเราก็มาให้ความสนใจกับสิ่งใหม่ๆแปด แปด แปดเหรียญนี่คือความมุ่งมั่นตั้งใจจริงจังเลยจริงจังแบบว่า โหสุดๆอะขยันสุดๆให้ความสนใจแบบไม่สนใจอย่างอื่นแล้วสนใจสิ่งนี้มากเป็นพิเศษ โอเคทีนี้เรามาไล่เรียงดูความหมายกันว่า ในช่วงนี้ราศีเมถุนคุณอาจจะต้องรีบตัดสินใจรีบจัดการรีบแก้ปัญหา รีบรีบทำ อ่า การขออนุมัติ การขอความร่วมมือ เป็น สิ่งที่ราศีเมถุน จะได้รับ มีโชคจากการให้การอุปถัมภ์จากผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องการขอความร่วมมือจากใครก็ได้รับความร่วมมือ แน่นอนแหละว่า สิ่งที่คุณทำเป้าหมายที่คุณทำนั้น มันเริ่มจะมีแนวทางที่ชัดเจน และคุณกำลังรีบเร่งลงมือทำในสิ่งนั้นอยู่ ถ้าเป็นไพ่อ่านทั่วๆไปเนี่ยก็คือช่วงนี้เวลาราศีเมถุนนะอาจจะเหนื่อยกับการที่ต้องไปพบผู้หลักผู้ใหญ่ ไปพบปะผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะ บางคนบางท่านมีเรื่องของงานเลี้ยงฉลองงานรื่นเริง งานดื่มกินดื่มสังสรรค์ การไปร่วมทานอาหารกับครอบครัวการไปร่วมทานอาหารกับผู้หลักผู้ใหญ่การเข้าประชุมแบบมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆอ่าโอเคนะ มีความสำเร็จดีมีความสำเร็จดี บางสิ่งบางอย่างโปรเจกต์เก่าๆความรู้สึกเก่าๆเดิมๆที่เคยทำไว้อาจจะต้อง ละทิ้ง ปล่อยทิ้งไว้เพราะว่าบางอย่างมันไปต่อไม่ได้ ถึงเวลาที่คุณอาจจะต้องมาสนใจ ในเรื่องของการทำเงินอย่างจริงๆจังๆอะไรบางอย่างที่มันทำแล้วรู้สึกเหมือนที่ผ่านมานั้นมันเป็นแค่ความรู้สึกชั่วคราว มันเป็นความรู้สึกที่ว่าทำแล้วรู้สึกดีต่อใจ คุณจะเลิกละทิ้งคุณจะไม่สนใจแล้วแหละ เช่น เมื่อก่อน เดิมคุณเคยอาจจะติดซีรีส์เกาหลีซีรีส์ญี่ปุ่นซีรีส์หนังจีน ใช่ไหมแต่ตอนนี้คุณไม่เอาละคุณเลิกละ ตอนนี้คุณจะมาสนใจในเรื่องของการทำเงิน อย่างจริงๆจังๆเสียที บางคนบางท่านอาจจะได้ไอเดียจากการดูภาพยนตร์ดูซีรีส์ดูละคร อ่าบางคนบางท่านก็เต็มอิ่ม เต็มอิ่มแล้วกับความรู้สึก ที่เคยมีมาแล้วตอนนี้สนใจที่จะมาทำอะไรที่มันจริงจริงจังๆเสียที โอเคไหม เก้าถ้วยมันคือการที่เราเคยไปรู้สึกดีกับบางสิ่งบางอย่าง แต่บางสิ่งบางอย่างนั้นนะอยู่ๆเราก็เลิกเราละทิ้งเราก็ไม่เอาละ เออเราคิดว่าที่ทำอยู่มันไปต่อไม่ได้แล้วหรือว่าถึงจุดอิ่มตัว นะครับผม แปดเหรียญมันคือเรื่องของความขยันนะมันเป็นเรื่องของเราทุ่มทุ่มเทจริงจังอะถึงจะได้รับผลประโยชน์คือตอนนี้เราอาจจะให้ความสนใจกับสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นนะครับผม มีอะไรอีกไหมเอ่ย ส่วนใหญ่ช่วงนี้ราศีเมถุนนะจะเป็นลักษณะของการรีบเร่งนะ แบบปุบปับฉับพลันนะเดินทาง มีเกณฑ์ในเรื่องของการเดินทางแบบปุบปับฉับพลัน อ่าเพราะฉะนั้นราศีเมถุนนะเวลาขับรถขับราอะไรเงี้ยอาจจะต้องระมัดระวังตัวเองนิดหนึ่งนะเพราะว่ามันมีเรื่องของการกินดื่มเข้ามาด้วยมีเรื่องของแอลกอฮอล์เข้ามามีเรื่องของการพักผ่อนน้อยเข้ามาในกรณีที่คุณต้องจำเป็นต้องขับรถจำเป็นต้องเดินทางอาจจะต้องมีใครสักคนหนึ่งไปเป็นเพื่อนนะ หรือไม่ถ้าไม่มีใครไปเป็นเพื่อนจริงก็ต้องอาจจะต้อง พักผ่อนให้เพียงพอต้องดูแลสุขภาพกันนิดหนึ่งนะมันอาจจะมีเรื่องของความต่อเนื่องมาซึ่งจะทำให้เราเองเกิดความล้าเกิดความเหนื่อย โอเคนะครับ โอเคแหละน่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ กำลังเช็คให้อยู่ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมไหม แต่แปดถ้วยจริงๆแล้วอ่ะผมมองว่าคุณอ่ะ กำลังนะมีโชคนะเพราะว่าคุณได้พบเส้นทางใหม่ที่คุณเลือกเดิน แปดถ้วยคุณได้พบสิ่งใหม่ๆคุณเข้าใจคุณรู้แจ้งแล้วว่า บางครั้งไอ้สิ่งที่ทำไปมันไม่เกิดผลประโยชน์อะไรคุณก็เลย ปรับเปลี่ยนเส้นทางคุณอาจจะเจอแหล่งเงินแหล่งทอง อาจจะเจอพบเส้นทางใหม่ที่มันดีกว่าเดิมอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วคุณก็ให้ความสนใจสิ่งสิ่งนั้นเป็นพิเศษ อืม คือมันอาจจะได้แรงสนับสนุนมาด้วยแหละได้แรงสนับสนุนมาทำให้คุณต้องมีการเปลี่ยนเปลี่ยนเป้าหมายพักไว้ก่อนไปต่อไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วมาเริ่มเป้าหมายใหม่มาเริ่มจุดมุ่งหมายใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป้าหมายเนี่ยมันมีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาอย่างชัดเจน โอเคนะครับ น่าจะไล่เรียงครบความหมายแล้วนะจบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็น เปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ